สวัสดีครับวิเคราะห์วันนี้กับเบียร์บ้านใหญ่นะครับวันนี้วันพุธที่ 5 เมษายน 2566 ครับคู่บอลที่เราจะนำมาวิเคราะห์คืนนี้ครับเป็นรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ manchester united ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับคิกออฟกันเวลาตี 3 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับผม สถานการณ์ตอนนี้ครับ manchester united ครับรั้งอันดับ 5 ครับด้านทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดครับรั้งอันดับ 7 บนตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เรามาดู Head to Head 4 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมพบกันครับเป็น manchester united ครับชนะไปได้ 2 ครั้งเสมอไป 1 ครั้งครับและเป็นเบรนท์ฟอร์ดครับที่สามารถเอาชนะ manchester united ไปได้ 1 ครั้งนะครับ เรามาดู 6 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ เจ้าบ้าน manchester united ครับชนะไป 3 เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับทำประตูได้ 8 ประตูและเสียไปด้วยกัน 11 ประตูครับ ด้านเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนครับผลงาน 6 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะไป 2 เสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 1 ครับ ทำประตูได้ 10 ประตูแล้วก็เสียประตูไป 8 ประตูด้วยกันครับ เรามาดูฟอร์มการเล่นในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมกันนะครับ ผลงานในบ้าน 5 นัดล่าสุดของ manchester united ครับในบ้านยังแกร่งและยังไม่แพ้ใครครับชนะไป 4 ครับเสมอไป 1 ทำประตูได้ 12 ประตูด้วยกันนะครับแล้วก็เสียไปเพียง 3 ประตูเท่านั้นนะครับสำหรับผลงานในบ้านของ manchester united ครับ ส่วนผลงานนอกบ้าน 5 นัดหลังสุดของทางฝั่งทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ชนะไป 1 ครับเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไปด้วยกัน 1 นะครับทำประตูไปได้ 6 ประตูแล้วก็เสียประตูไปที่ 5 ประตูนะครับ ทัศนะเบียร์บ้านใหญ่วิเคราะห์ว่าเจ้าบ้านแมนยูนะครับวันนี้มีคาซิมิโร่นะครับที่ติดโทษแบนแต่ตัวแทนอย่างแม็กโทมิเน่ก็พอแทนกันได้ครับ และขุมกำลังหลักอย่างวารานอย่างอองโตนี่อย่างแรชฟอร์ดยังพร้อมลงสนามครับด้านเบรนท์ฟอร์ดนะครับนักเตะตัวหลักก็พร้อมลงสนามเช่นกันนะครับ นัดนี้มองว่าแมนยูอยู่ในบ้านครับกับช่องกำแพง1ช่วงก็จัดว่าพอลุ้นเม็ด2ได้ครับและนี่คือทัศนะจากเบียร์บ้านใหญ่นะครับสำหรับบอลคู่นี้ครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์ฝากกดตามและกดแชร์ให้กันด้วยนะครับไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ